รถโดยสารไฟฟ้า Thailand Electric Bus Rabit Transit ปี สองพันยี่สิบหก สีดำได้เปิดตัวในฐานะสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า ความหรูหราและความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ถูกออกแบบมาอย่างประณีตเพื่อรองรับการใช้งานในเมืองไทยยุคใหม่ ทั้งในด้านประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานและประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับสำหรับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ ด้วยตัวถังภายนอกสีดำด้านรถบัสรุ่นนี้ดูสง่างามและล้ำยุค ราวกับเป็นยานพาหนะจากอนาคตมากกว่าจะเป็นรถโดยสารธรรมดา รูปลักษณ์ภายนอกถูกออกแบบให้ลู่ลมเพื่อลดแรงต้านอากาศ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน และให้ความรู้สึกทันสมัยด้านหน้ามีแถบไฟเลดที่พาดยาวตลอดแนวกระจังหน้าให้ความรู้สึกทรงพลังและชาญฉลาด โครงสร้างของรถผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พร้อมระบบตัวถังอลูมิเนียมเสริมแรงเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความปลอดภัย ระบบพลังงานของ Rabit Transit ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตความจุสูงที่วิ่งได้ระยะทางมากกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เหมาะสำหรับเส้นทางวิ่งภายในเมืองโดยไม่ต้องหยุดชาร์จกลางวัน แถมยังรองรับการชาร์จเร็วโดยสามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาทีระบบเบรกแบบ Regenerative สามารถเปลี่ยนพลังงานขณะเบรกกลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ช่วยเพิ่มระยะทางและลดการสูญเสียพลังงาน มอเตอร์ไฟฟ้าให้พลังขับเคลื่อนเงียบและนุ่มนวลด้วยแรงบิดทันทีจากระบบมอเตอร์คู่พร้อมระบบควบคุมแรงบิดอัจฉริยะ ระบบช่วงล่างปรับระดับตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ทำให้การเดินทางสบายแม้ในเส้นทางขรุขระในเมือง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในรถจะพบกับการออกแบบที่ล้ำสมัยและหรูหรา พื้นที่ห้องโดยสารสว่างด้วยไฟเลดสีขาวนวลผสานกับผิวสัมผัสสีดำด้าน และแผงตกแต่งลายคาร์บอนไฟเบอร์ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งผลิตจากหนังสังเคราะห์ต้านแบคทีเรียสีดำ พร้อมช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี-C ที่เบาะทุกแถวเพดานโปร่งใสให้แสงธรรมชาติเข้ามาภายใน พร้อมระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่ปรับอุณหภูมิตามจำนวนผู้โดยสารและสภาพอากาศภายนอก ภายในติดตั้งหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลเส้นทางแบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบความบันเทิงที่ออกแบบมาเพื่อผู้โดยสาร ระบบ เอ ไอ ภายในช่วยควบคุมการทำงานของรถทั้งคัน ตั้งแต่การจัดการพลังงานระบบนำทางการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์ไปจนถึงการวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมผ่านเครือข่ายไร้สาย มุมมองจากที่นั่งคนขับถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้วยแผงหน้าจอแบบดิจิทัลที่แสดงข้อมูลครบถ้วน หน้าจอสัมผัสควบคุมทุกฟังก์ชันในรถ รวมถึงกล้องรอบคันและระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติตรวจจับคนเดินถนนเตือนออกนอกเลนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ด้านข้างของรถติดตั้งไฟแสดงเส้นทางแบบเลดและป้ายเส้นทางดิจิทัลที่สามารถอัปเดตได้แบบเรียลไทม์ กล้องหลายตัวและเซ็นเซอร์รอบทิศทางช่วยในการขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนเส้นทางอัจฉริยะในเขตเมือง ล้อรถถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศและเสียงถนน ทำให้ขับขี่เงียบและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ความพิเศษของ Rabit Transit คือการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง นอกจากจะไม่มีการปล่อยไอเสียแล้ว วัสดุภายในและภายนอกยังผลิตจากวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แผงโซล่าบนหลังคาช่วยจ่ายพลังงานให้ระบบแสงสว่างและระบายอากาศ ลดภาระต่อแบตเตอรี่หลัก ในขณะที่โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยพัฒนาอย่างรวดเร็ว Rabit Transit รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การขับเคลื่อนระบบขนส่งสาธารณะไปสู่ความยั่งยืน การออกแบบพื้นรถให้เตี้ยลงช่วยให้ผู้สูงอายุและผู้พิการขึ้นลงได้สะดวก ระบบการจัดการฝูงรถแบบเรียลไทม์ช่วยลดความแออัดและความล่าช้า เหมาะสำหรับเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร ที่ต้องการทางเลือกที่สะอาดและมีประสิทธิภาพ รถรุ่นนี้จะกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญในภารกิจลดคาร์บอนของประเทศ และช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ใหม่ของการเดินทางในเมืองอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย ความสบายของผู้โดยสาร ความปลอดภัย หรือดีไซน์ภายนอกทุกองค์ประกอบของ Rabit Transit ถูกคิดค้นเพื่อตอบโจทย์อนาคต หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าและนวัตกรรมการเดินทางแห่งอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Vibe เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกแบบพรีเมียมจากโลกของเทคโนโลยียานยนต์ อนาคตเริ่มต้นที่นี่แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขีดขีดขีด หากคุณต้องการภาพปก thumbnail หรือการแปลคำอธิบายวิดีโอเพิ่มเติม บอกผมได้เลยครับ